ตุล พรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอหน่อยนะลูก จ้ะแม่ แล้วแม่มีอาการดีขึ้นบ้างหรือเปล่าคะ ก็ค่อยยังชั่วแล้วล่ะ แต่แม่ก็ต้องไป เพราะพรุ่งนี้ เป็นวันที่หมอนัดพอดี ค่ะแม่ เดี๋ยวตุ่นจะพาแม่ไปหาหมอเองนะคะ แม่ไม่ต้องห่วง แล้วพ่อเองตอนนี้ อยู่ไหนแล้วล่ะ พ่อ ตุ่นเห็นแวบๆเดินอยู่ที่หน้าบ้านนะคะแม่ แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าหรอก ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยเห็นพ่อเองเลยนะ แม่ก็เลยถามเฉยๆนี่แหละ แล้วพ่อของเองทำอะไรอยู่นะ เดี๋ยวตุ่นออกไปดูให้ก็แล้วกันนะคะแม่ คือว่าตอนนี้ตุ่นมองออกไปที่หน้าบ้าน ไม่เห็นพ่ออยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อจะเดิน ไปเล่นที่ไหนต่อ จ้ะ ไปเถอะลูก เอ้ย แม่จะขอนอนพักผ่อนแล้วนะ ค่ะแม่ เดี๋ยวแม่นอนพักผ่อนต่อเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวตุ่นจะออกไปดูพ่อให้ ว่าพ่ออยู่บ้านหรือเปล่า จ้ะลูก ไปเถอะ จากนั้น ตุ่น ก็ได้ ประคองแม่ แอนตัวลงนอน แล้วตุ่น ก็ได้ห่มผ้าห่มให้แม่ เพื่อให้ร่างกายแม่รู้สึกอบอุ่นมากขึ้น ในตอนนั้นอากาศก็เริ่มเย็นในช่วงเช้าและก็ช่วงเย็น ตุ่น ก็รู้สึกเป็นห่วงแม่มาก กลัวว่าแม่จะไม่สบายไปมากกว่านี้ ตุ่น ได้ห่มผ้าให้กับแม่ของตัวเอง จนรู้สึกแน่ใจแล้วว่า แม่ รู้สึกโอเคและสบายตัวมากขึ้น จากนั้นตุ่นก็ละทิ้งห่างจากแม่ เดินไปตามหาพ่ออยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง พ่อคะ พ่อ ตุ่น เรียกร้องหาพ่อของตัวเองอยู่ครู่ใหญ่ๆ แต่แล้ว ก็ไม่เห็นพ่ออยู่ที่หน้าบ้าน ตุ่นได้แต่ยืนนิ่งและนึกคิดดู ว่าพ่อตัวเองจะหายไปไหน และตัวเองก็เริ่มเสียความรู้สึกเหมือนกัน ที่ออกมาแล้วไม่เจอพ่ออยู่ที่หน้าบ้านจริงๆ และก็ไม่กล้าที่จะไปเล่าให้แม่ฟังด้วย ว่าพ่อไม่อยู่บ้านอีกแล้ว กลัวว่าแม่จะไม่สบายใจขึ้นมาอีกคน ตุ่นได้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับอยู่ในใจตัวเอง แล้วตุ่นก็เดินออกตามหาพ่อต่อไป เมื่อตุ่นเดินไปถามคนข้างบ้าน น้า น้าคะ น้าเห็นพ่อขันเดินมาทางนี้หรือเปล่าคะน้า ตุ่นเรียกร้องถามน้าคนข้างบ้าน ซึ่งน้าคนนั้น เขาก็เป็นผู้ชาย กำลังเดินอยู่ข้างกำแพงบ้านของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งน้าผู้ชายคนนั้นกำลังด้อมๆมองๆดูต้นไม้ของเขาอยู่ รู้สึกว่าน้าคนนั้น จะกำลัง ดูเป็นห่วงเป็นใยต้นไม้ของแกมาก เพราะดูจากการมองและดูจากการกระทำ แก มีความขมักเขม้นและจริงจังมาก น้าว่าไงเหรอคะน้า โอ๊ย น้าไม่เห็นหรอก อ้าว ตุ่นนึกว่าพ่อขันเดินมาทางนี้ซะอีก น้าไม่เห็นมีใครเดินมาทางนี้สักคนเลย ลองไปดูทางโน้นดูสิ เผื่อจะเจอแก ค่ะค่ะน้า ขอบคุณมากนะคะน้า จากนั้นตุ่น ก็เดินย้อนกลับไปที่บ้านของตัวเองเหมือนเดิม ด้วยความที่ตัวเอง ก็รู้สึกผิดหวัง และเสียความรู้สึกมากๆ ที่ถามน้าคนนั้นไม่ได้เรื่องอะไรเลย ตุ่นเดินไปอีกทาง และตุ่น ก็ไปเห็นพ่อนั่งอยู่ร้านค้าขายของชำ นั่งคุยกับแม่ค้าคนหนึ่ง ซึ่งแม่ค้าคนนั้นก็เป็นเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ ตุ่นเห็นพ่อกำลังนั่ง คุยกันกับแม่ค้าอย่างสนุกสนาน ก็ไม่มีเฉพาะแค่แม่ค้าแค่คนเดียว และก็พวกเพื่อนๆบ้านอีกหลายๆคน ต่างก็ได้ยืน คุยกัน ในทุกเรื่องราว ที่แต่ละคนนำมาเล่าสู่กันฟัง ตุ่นพอเห็นพ่อแค่นั้นละค่ะ ตุ่นก็ยิ้มออกได้ ว่าพ่อไม่ได้ไปไหนไกลเลย ก็แค่มาที่ร้านค้าของป้าชะแลมนั่นเองล่ะค่ะ ป้าชะแลม ที่ว่านี้คือเจ้าของร้านค้าที่พ่อ มาอุดหนุน อยู่เป็นประจำ ถ้าพ่อมีเงิน พ่อก็มาที่นี่ ตุ่นเองก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าพ่อนั้นมีเงินมาซื้อกินที่ร้านค้าป้าแสลมบ่อยมาก พ่อได้เงินมาจากไหนทั้งที่ตุ่นก็เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่คนเดียว ส่วนพ่อนั้นก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไร วันวันหนึ่งเอาแต่รอคอยลูกกลับมาจากทำงาน แล้วก็คอยดูแลแม่อยู่ที่บ้าน ช่วยทำงานเบาๆ ทำโน่นทำนี่อยู่ที่บ้าน หาอยู่หากิน อยู่ตามธรรมชาติก็เท่านั้นเอง พอวันไหนถ้าพ่อไม่ได้มีเป้าหมายที่จะออกไปหาอยู่หากินที่ไหน พ่อก็จะมาอยู่ที่ร้านป้าชะแลม เพื่อมาซื้อกิน อย่างที่บอกนี่แหละค่ะ พ่อเป็นคนชอบกิน ชอบดื่ม ตุ่นเองก็ไม่เคยที่จะห้ามพ่อเลย แต่ตุ่นก็เกรงว่าถ้าแม่รู้เข้า แม่ก็จะยิ่งปวดใจ และจะไม่สบายมากขึ้นไปกว่านี้ แค่พ่อไม่อยู่บ้านแค่นี้ แม่ก็รู้สึกคิดถึงและเป็นห่วงมากพอแล้ว ตุ่นไม่อยากจะนำเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับพ่อ ไปเล่าให้แม่ฟังจนหมด กลัวว่าแม่จะเป็นอะไรขึ้นมาอีกคน ตุ่นไม่อยากสูญเสียคนที่ตุ่นรักไป จากนั้นตุ่นก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาพ่อ พ่อคะ อะไรกันตุ่นตามพ่อมาทำไมเนี่ย พ่อออกจากบ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แม่ถามหาพ่ออยู่นะ เออ แม่เองถามหา ให้ถามหาไปเถอะ ก็บอกแม่เองไปสิว่าพ่ออยู่ร้านป้าสแลมเนี่ย ตุ่นก็อยากจะบอกแม่อยู่หรอกนะคะพ่อ แต่ตุ่นก็กลัวว่าแม่จะรู้สึกไม่ดี เมื่อรู้ว่าพ่อแอบมาซื้อกินอยู่ที่บ้านป้าสแลมแบบนี้ ซื้อกินอารมณ์อะไรกันล่ะ พ่อมานั่งเล่นเฉยๆ ไม่ได้มาซื้อกิน เหรอคะพ่อ แต่ตุ่นเห็นพ่อเหมือนกำลังยกแก้วอยู่นะคะพ่อ เห็นตอนไหน ก็ก่อนที่ตุ่นจะเดินมาหาพ่อนี่ไงคะ ตุ่นมองเห็นพ่อตั้งแต่ไกลๆ และตุ่นก็เห็นหมดทุกอย่าง ภาพที่พ่อทำอะไร พ่อก็รู้อยู่แก่ใจนี่คะ พ่อไม่ต้องโกหกตุ่นหรอกค่ะ โธ่ตุ่น พ่อก็แค่ซื้อกินนิดหน่อยน่ะ เอาเถอะนาอย่าห้ามพ่อเลยนะตุ่นนะ ปล่อยพ่อบ้าง ของมันชอบน่ะ พ่อก็อยากซื้อกิน ก็พ่อกินไม่ทุกวันหรอก นานๆครั้งน่ะ จริงเหรอคะพ่อ นานๆครั้ง แต่ตุ่นแอบสังเกตเห็นได้ว่าพ่อมาที่ร้านป้าสแลมเนี่ย แทบทุกวันเลยนะคะพ่อ และเพื่อนบ้านอีกตั้งหลายๆคนก็พยักหน้า เหมือนเข้าข้างตุ่นด้วย ทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนของพ่อก็แซวตุ่นยกใหญ่ ตุ่นปล่อยพ่อเองเถอะ อีกหน่อยพ่อเองก็ไปแล้วถ้าไปแล้วพ่อเองไม่ได้กินนาปล่อยพ่อไปเถอะ แกอยากกินอะไรก็ให้แกซื้อกินไปเถอะอย่าห้ามแกเลย ไปเองกลับบ้านได้แล้วไปดูแม่ของเองอยู่ในบ้านนู่น เสียงลุงคนหนึ่งพูดสอดแทรกเข้ามา ทำให้ตุ่นยิ่งรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้น ตุ่น ถึงกับไม่พอใจลุงคนนั้นเลยค่ะ ที่อยู่ๆก็พูดเข้าข้างพ่อในทางที่ผิด ตุ่นจนอดพูดออกไปไม่ได้ว่า ลุงคะ ก็ใช่น่ะสิ พ่อเป็นแค่เพื่อนกินของลุงแต่พ่อน่ะเป็นพ่อของหนูพ่อแท้ๆของหนูเลยนะคะ ถ้าหนูไม่รักพ่อหนูไม่บอกพ่ออย่างนี้หรอกค่ะก็เพราะหนูเป็นห่วงหนูเลยยิ่งต้องมากำชับและมาบอกพ่อบ่อยๆอยากจะให้พ่อลดการกินลงบ้างพ่อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากกว่านี้ แม่ของหนูก็ไม่สบายไปแล้วอีกคน ก็ยังจะเห็นพ่อมากินเหล้าอยู่แบบนี้อีก ลุงพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะลุง ตุ่นใช้คำพูดที่เสียความรู้สึกมากๆกับลุงคนนั้น จนทำให้คุณลุงคนนั้นหน้าจืดไปเลย ส่วนพ่อขันนั้นก็รีบลุกจากเก้าอี้และเดิน เข้ามาที่บ้านเลยทันทีเมื่อได้ยินเสียงลูกสาว พูด ด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ ตุ่นเมื่อเห็นพ่อเดินกลับมาบ้านของตัวเอง ตุ่นก็รีบเดินตามหลังพ่อเข้าบ้านมาติดๆเหมือนกัน แต่ก่อนจะเข้าบ้าน ตุ่นก็ได้รีบ เดินไปคว้าแขนพ่อ พ่อคะหยุดเดินก่อนค่ะพ่อ มีอะไรอีกแล้วตุ่นพ่อก็มาบ้านแล้วนี่ไงล่ะ พ่อคะตุ่นว่าพ่ออย่าเพิ่งเข้าไปบ้านตอนนี้เลยค่ะพ่อ ทำไมล่ะ ตุ่นไม่อยากจะให้แม่ได้กลิ่นพ่อแปลกๆนะคะ พ่ออยู่ที่หน้าบ้านกับตุ่นก่อนจะได้ไหมคะ ก็ได้ก็ได้เอ๊ะเองนี่ช่างจะเรื่องมากกับพ่อเข้าทุกวันทุกวันแล้วนะ จนพ่อไม่รู้ว่าใครจะเป็นเมียใครจะเป็นลูกพ่อกันแน่ โธ่พ่อคะ ทำไมต้องคิดแบบนี้กับตุ่นด้วยล่ะคะตุ่นเป็นลูกสาวของพ่อนะคะและเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยตุ่นต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อกับแม่ แค่นี้ตุ่นก็เหนื่อยมากพอแล้วนะคะพ่อพ่ออย่าบ่นให้ตุ่นไปมากกว่านี้เลย เอาเถอะนะเอาเถอะนะ ไหนจะให้พ่อนั่งตรงไหน นั่งตรงไหนก็ได้ค่ะว่าแต่อย่าเพิ่งไปหาคุณแม่ตอนนี้เลย และอีกอย่างแม่ก็หลับอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ่นไปเอาน้ำมาให้พ่อดื่มเองนะคะ พ่อจะได้สดชื่น จะได้ส่างเมา ไปก็ได้ เอ็งจะไปไหนก็ไป จากนั้นตุ่นก็ได้เดินเข้าบ้านมาเงียบๆ ในระหว่างที่ตุ่นได้เดินเข้าบ้านมานั้น เพื่อจะหยิบน้ำในตู้เย็นไปให้พ่อดื่มที่หน้าบ้าน ตุ่นก็มองเห็นแม่ของตัวเองกำลังนอนห่มผ้า นอนหลับอยู่อย่างสบาย แม่รู้สึกว่าตอนนั้นจะนอนหลับสนิทแล้ว เพราะเห็นแม่นอนนิ่งอยู่ในท่าเดิม ตุ่นเมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วตุ่นก็รู้สึกสบายใจ และรีบหยิบน้ำไปให้พ่อ และรีบหยิบขวดน้ำไปให้พ่อดื่ม แก้กระหาย พ่อคะ นี่น้ำค่ะ เออ ขอบใจมาก จากนั้นพ่อขันก็ได้จับขวดน้ำต่อมือจากตุ่น ในระหว่างที่จับขวดน้ำนั้น พ่อก็ได้เอื้อมมือไปโดนมือของลูกสาว พ่อขันก็มองหน้าลูกสาวเลยทันที เพราะว่าพ่อขันเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ที่เห็นลูกสาวได้ดูแลดีและเอาอกเอาใจพ่อขนาดนี้ พ่อขันเองได้แต่ยกน้ำดื่ม สายตามองไปที่ลูกสาว เหมือนกับว่ามีอะไรสงสัยในตัวลูกสาวซะงั้น ตุ่นเองก็มองหน้าพ่อเช่นกัน เพราะตุ่นเองก็อยากจะพูดคุยกับพ่อหลายๆเรื่อง และอยากให้พ่อปรับตัวใหม่ ให้ดีมากกว่านี้ ไม่อยากให้พ่อทำตัวเหมือนเดิม จากนั้นแล้วตุ่นก็ได้ขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจากับพ่อ ใช้คำพูดถ้อยคำที่อ่อนหวาน หว่านล้อมพ่อให้พ่อใจเย็นๆมากกว่านี้ เพราะตุ่นคิดว่าวิธีนี้คงจะใช้กับพ่อได้ผล เพราะพ่อชอบคนที่พูดจาดี ตุ่นได้ขยับไปนั่งใกล้ๆพ่อ จนพ่อขันรู้สึกร้อนตัวไปหมด เพราะเมื่อรู้ว่าตัวเองโดนลูกสาวอ้อน ป้อนคำหวานให้ มีอะไรเหรอตุ่นขยับมาหาพ่อมากถึงขนาดนี้นะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพ่อ ตุ่นแค่อยากจะนั่งอยู่ใกล้ๆพ่อ อยากจะโอบกอดพ่อ แสดงความรักที่ตุ่นมีต่อพ่อนะคะ ตุ่นอยากจะให้พ่อเข้าใจตุ่นว่าตุ่นรักพ่อมากแค่ไหนก็เท่านั้นเอง จริงน่ะนะ พ่อก็ไม่เคยแสดงความรักให้ต่อลูกเลย พ่ออยากจะให้ลูกรู้เหมือนกัน ว่าพ่อน่ะก็รักลูก ตั้งแต่ตุ่นโตเป็นสาวและได้ทำงาน พ่อก็ไม่เคยได้ใส่ใจในครอบครัวตัวเองเลย มีแต่ เห็นความสำคัญของตัวเองมากกว่า เอาแต่กิน เอาแต่เล่น สารพัด แล้วแต่พ่อจะทำตัว แต่แม่ของเอง แล้วก็ตุ่นลูกสาวของพ่อ ก็ยัง รับพ่อได้ ยังทนอยู่กับพ่อได้อีก โธ่พ่อคะ อันไหนที่พ่อรู้ว่าตัวเองทำผิด เราก็ควรแก้ไขปรับปรุงได้นี่คะพ่อ ตุ่นรักพ่อนะคะ เมื่อตุ่นพูดกับพ่อนั้น ตุ่นก็ได้ยื้อแขนเข้าไปกอดที่เอวของพ่อ แล้วโน้มตัวไปซบไหล่กว้างที่พ่อนั่งอยู่ข้างๆ พ่อโอบกอดตุ่นอย่างอบอุ่น มือข้างซ้ายของพ่อนั้น ก็ได้ลูบหลังตุ่นเบาๆ เพื่อแสดงความรู้สึกที่มีต่อตุ่น พ่อนั้น รู้อยู่แก่ใจดีว่าตัวเองทำผิด พ่อกับลูกสาวได้โอบกอดกันอยู่นาน เพื่อแสดงความรักให้กัน ตุ่นก็รู้สึกดีใจและรู้สึกอบอุ่นมาก ที่ได้อยู่ในอ้อมกอดของพ่อนานๆอยู่แบบนี้ เพราะนานครั้งมาแล้ว ที่ตุ่นนั้น ยังไม่ได้ ความรักจากพ่อแบบนี้เลย